หลบไปดิเกะกะว่ะ นี่ที่ตรงเนี้ยเขาสำหรับสมาชิกยิมที่มาออกกำลังกายเว้ย
อะไรของพวกคุณเนี่ยอยู่ดีๆก็มาหาเรื่องฉัน
ดู นี่ ไง อืม แค่ยกบาร์เบลแค่เนี้ยมันง่ายมากเลยนะรู้ไหมถ้าเทียบกับให้ฉันยกแกเนี่ยคว้างไปข้างนอก
โอ้ยพี่มิงเท่จังเลยอ่ะดูดิกล้ามแน่นแน่น
ธรรมดาลูกค้า วี วี ไอ พี อย่างพี่เนี่ยมันก็ต้องแบบนี้สิจ๊ะดูดิ
พี่มิงพูดไปเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก
นั่นสิ ผอมแห้งอย่างกับไม้เสียบผีนี่มันยกไม่ถูกพื้นได้นี่ถือว่าบุญหัวมันแล้วนะ
ไอ้ที่พวกคุณยกอยู่เนี่ยฉันก็ยกได้
ที่รักดูดิมันบอกว่ามันยกได้อะพี่ดูสภาพมันดี
งั้นเหรอ งั้นก็มาพนันกันไหมห้าพันบาทอุ้ยแต่แม่บ้านจะมีเงินถึงหรือเปล่าวะ
ฉันจะเป็นคนวางเดิมพันให้เขาเองค่ะ
เออ <coughs> คนสวยครับคิดดีแล้วเหรอระวังเสียเงินฟรีนะครับ
พี่มิง
คุณ มันจะดีเหรอคะ
ดีสิคะ ถ้าคุณชนะ คุณก็จะได้ตอกหน้าพวกเขาได้ไง
แล้วถ้าฉันแพ้ล่ะ
คุณไม่แพ้หรอกค่ะ ฉันเชื่อว่าคุณทำได้
ขนาดมันยังไม่มั่นใจในตัวมันเลยนี่คุณไว้ใจมันถึงกล้าพนันให้มันเลยเหรอ
เขาทำได้แน่นอนค่ะ
ได้ ถ้ามั่นใจมันนักแล้วก็ก็เพิ่มเดิมพันไปเลยสองเท่า หนึ่งหมื่นว่าไง
สามเท่าไปเลยค่ะเพราะว่าพี่มิงเนี่ยไม่มีทางแพ้แม่บ้าน แบบนี้หรอก
สามเท่าเลยเหรอ
แต่เผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่าเวลาแพ้เนี่ยจะได้ไม่ตกใจมาก พี่มิงเราไปเตรียมตัวกันเถอะ
โอ้ยระดับพี่ไม่ต้องเตรียมตัวหรอกจ้าดูสภาพอย่างเงี้ยพี่ชนะชิวๆ
คุณ สามเท่า สามเท่าก็หมื่นห้าเลยดิ
ไม่เป็นไรหรอกนะคะ คุณแค่ทำให้เต็มที่ก็พอค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่เชื่อใจฉัน ฉันสัญญาเลยค่ะว่าฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
ยินดีค่ะ
เพิ่มน้ำหนักสักหน่อยดีกว่า จะให้สอนไหมจ๊ะ ว่ามันยกยังไงอ่ะ
โหพี่มิงใจดีอะอุตส่าห์จะสอนด้วยแต่น้ำหน้าอย่างมันเนี่ยนอกจากจะจับไม้กวาดไม้ถูแล้วจะเคยจับอุปกรณ์แพงๆด้วยเหรอ
เอาเถอะ ไม่พูดมากดีกว่าเจ็บคออ่ะดู ไง ทั้งวันยังไหว โธ่ ชิวๆอันนี้ แถมให้
โหพี่มิงเท่ที่สุดเลยอะ
เดี๋ยว เอ๊แบบนี้มันจะเบาเกินไปเปล่าวะ
นี่ คิดจะโกงกันเหรอ
โถโถโถ ยังไม่ทันจะเริ่มเลยจะยอมแพ้แล้วเหรอ
ทำไม กูว่าไอ้นางแม่บ้านกระจอกนี่จะยกไม่ได้เหรอ อุ้ยฉันก็เป็นคนแฟร์อยู่แล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่มเดิมพันให้แล้วกัน เดี๋ยวรถยนต์ฉันไปเลยหนึ่งคัน
พี่มิงทำไมพี่ไม่ถามหนูก่อน
โอมโอม โอมคิดว่าพี่จะแพ้ไอ้นางแม่บ้านคนนี้เหรอ
เออ พี่ไม่แพ้มันหรอกแต่นี่มันรถคันโปรดของหนูเลยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะพี่ชนะแน่
ก็ได้แต่พี่ห้ามแพ้มันเด็ดขาดเลยนะ
คนอย่างพี่อ่ะสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นหรอกจ้า
โอ้ย แบบนี้เนี่ย ฉันก็ชนะเลยสิ
ไม่จริงอ่ะ มันมันยกได้ไงอ่ะ
พี่มิงไหนพี่บอกว่ามันยกไม่ได้ไง
พี่พี่ไม่รู้ใครจะไปคิดล่ะว่า แม่แม่เจ้าแม่บ้านไม้เสียบผีนี่มันจะยกได้อ่ะ
ฉันว่าแล้วว่าคุณต้องทำได้
ค่ะ
อ้ายพี่มิ
อุ้ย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 
ง
โอมใจเย็นก่อนนะโอมพอมีเงินให้พี่สักหมื่นห้าไหม
ฮะ นี่พี่กล้าเล่นพนันโดยไม่มีเงินเนี่ยนะ นี่พี่กะจะมาเอาเงินจากหนูตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะโอมก็ใครจะไปคิดว่ามันจะยกได้อะนะ
พี่พนันเองก็แก้ปัญหาเองแล้วกันฉันไม่เกี่ยว
เฮ้ยโอม โอม มองอะไรวะ
โอ้ ก็มองคนที่เก่งแต่ปากไงคะ เป็นไงล่ะชอบตัดสินคนอื่นเขา จากภายนอกดีนะ เป็นไงอายไหมล่ะที่ต้องมาแพ้ให้กับแม่บ้านอย่างฉันอ่ะ
เฮ้ย นี่นี่มันไม่ใช่แม่บ้านกระจอกเหรอวะ
เลิกได้แล้วนะไอ้นิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นเขาไปทั่วทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักเขาดีพอ
เออขอโทษ พอใจยัง
ยัง
อ่ะไปได้ยัง
ยังไปไม่ได้
อะไรอ่ะก็ให้กุญแจไปแล้วทำไมไม่พอใจอีกอ่ะ
ก็เงินเดิมพันไง คุณเป็นคนเสนอเองไม่ใช่หรอ วีหัดรับผิดชอบคำพูดของตัวเองแล้วก็การกระทำหน่อยนะไม่ใช่ว่าเที่ยวไปพ่นคำพูดให้คนอื่นเขาไปทั่ว
อีน้ำแม่บ้าน แกกล้าด่าฉันเหรอ
กระจอกไม่กระจอกก็ชนะคนอย่างนายมาแล้วนี่ อ่ะไหนล่ะเงินอะ
ไม่มีเว้ย
ถ้าไม่มี ก็ต้องทำงานชดใช้
เฮ้ยเดี๋ยว นี่จะให้สมาชิก วี ไอ พี อย่างฉันมาทำความสะอาดเนี่ยนะไม่มีทางไม่ทำเว้ย
ไม่เอา ก็เอาเงินมาสิ
เออทำก็ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เชื่อใจฉันอะ
ขอบคุณอะไรกันล่ะคะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเชื่อว่าคุณทำได้ อีกอย่างผู้ชายคนนั้นน่ะก็สมควรได้รับสิ่งแบบนี้แล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเขาได้รับบทเรียนแล้ว วันหลังอะเขาจะได้คิดก่อนพูดไม่ใช่ว่าพูดก่อนแล้วค่อยมาคิดได้ทีหลังผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
เสียทั้งรถ เสียทั้งแฟน แถมยังเสียหน้าอีก